โอ้โห ยศอย่างสูงเลย ยศเขายศเขาสูงนะ คุยไมค์กับเขาเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับสวัสดีครับ
ครับแบกผมด้วยนะ
ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับเพิ่งหัดเล่นเหมือนกันครับ
โอ้โห โอ้โหไม่เป็นเอายศสูงมากเลย
<laughs>
นะฮะ
ผมมีแต่คนเก่งๆพี่
อ่ะ
อาพีเป็นรอยเลยเนี่ย
อ๋อ
อาพีตั้ง12.440เลยอ่ะ
โอ้โห
เก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ เอาตรงไหนอะลงตรงไหนอะ
เออติดตามผมก็ได้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอเคครับ mark ยังโอเค
เอ้า
mark แล้วใช่ปะ
พี่ อ้าวผมลงแล้วพี่
เอ้า
พี่ลงเลยพี่
ลง ลงแล้วลงแล้ว
กดลงเลยเมื่อกี้
ลงแล้วลงแล้ว
ผิดนะครับ
ไหนวะ
หาบ้านข้างหน้าเราเลยอะ
โอเคโอเค
ข้างหน้ามีบ้านไหม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
หาไปหาปืนครับเดี๋ยวไปเอารถแป๊บนึงครับพี่
โอเค โอเคโอเคไปด้วยกันเลย เอ้าลงรถทำไมเนี่ยไป
น่าจะมีพี่
ผมได้ AK ป่ะผมได้ AK มาอันกระบอกนึง
ครับ
ทำไมเมืองบ้านน้ำท่วมวะ
ใช่ครับตอนนี้ปกติก็มีคนลงอยู่นะ
อ๋อ
ตอนนี้เห็นเงียบเลยเห็นมีคนเงียบ
อุ้ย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  โดนเหรอ
ข้างหน้ามีคน
โอเคโอเคผมกำลังไป
ไม่ใช่บอลเป็นคนนะ
โอ้ไม่มีสโคปยิงด้วยผม
อยากสกอร์คูณสี่ไหม ระวังพี่ข้างหน้ามีตัว
มีใช่ไหม
มันยิงพี่เปล่าเมื่อกี้อ่ะยิงใครครับ
ไม่ ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงผมครับไม่ได้ยิงผมใช่ น่าจะอยู่แถวนี้แหละผมว่า เฮ้ยนี่ไงผมเห็นละ
เขาฟาร์มมาแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
ไหนครับ
อยู่ในบ้านในบ้านในบ้านหลังนู้นหลังข้างหลังตัวเนี้ยหลังบ้านตัวเนี้ย
ข้างในพี่มองไม่เห็นเลย
น่ะ ข้างหลังอะหลังข้างหลังเลย แต่เมื่อกี้มันยืนอยู่ ไม่น่าจะไม่ใช่บอทอะ
ไม่ใช่บอทครับยิงจริงไม่ใช่บอท
ใช่ใช่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง
แล้ว
ผมไม่มีสโคปอะ น่าอยู่ตรงน้ำอะ
ข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึงอยู่บนปลายตัวนึง
แตก บนบ้าน บนบ้านหลังเดิมเหรอ
เอาสโคปคูณสี่ไหมพี่เอาสโคปคูณสี่ไหม
โอเคครับ
เนี่ยสโคปคูณสี่ครับ มันอยู่ข้างบนบ้านนะมันอยู่ข้างบนบ้านในตัวนึง
โอเค บ้านหลังสีฟ้าปะ
บ้านเมื่อกี้แหละบ้านที่พี่บอกเมื่อกี้นั่นแหละแต่มันอยู่บนบ้านอ่ะ
อ๋อ น่าจะพวกมันนะ
Marked a location.
บ้านหลังนั้นน่ะ
โอเคดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าอ่ะ สุดยอดเลยอะเก่งว่ะ ผมแม่งยังหาไม่เห็นเลย
ขอขึ้นไปเช็คข้างบนบ้านก่อนว่ามันอยู่บนบ้านตัวนึง
โอเคครับ โอเคครับ โดดลงไปตายให้วะเนี่ย
พี่ต่อพี่เดี๋ยวเอารถ โอ้มีรถมาพี่มีรถมา
ไปไป เออเห็นแล้วเห็นแล้ว น่าจะวิ่งเลยนะน่าจะวิ่งยาว สองคันสองคัน
คันนึง อีกคันนึงคันนึง
สองคันสองคัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันน่าจะไล่กันเนาะวะ
ตีเดียวกันเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
ที่เดียวกันมาสองคันเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่ใช่อยู่ข้างหน้าเราแหละ มันอยู่ข้างหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้ารถมันจอดอยู่ข้างหน้า มันอยู่ในบ้านพี่มันอยู่ในบ้าน พอมันอยู่นอกบ้านนะพี่ scope มี scope คนหอกไหม
ไม่มีเลยไม่มีมีคูณสี่ที่ให้มา
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
มีคูณสี่ที่ให้มา
ในบ้านอ่ะ
อยู่ในบ้านเลยใช่ไหม
มันขับรถออกไปแล้ว
ขับรถไปแล้วขับรถไปแล้ว
เฮ้ยข้างล่างมีตัวฝั่งนู้น
ข้างหลังมีตัว มีตี้นึงอะ เฮ้ยเหมือนเห็นว่ะ ไอ้เชี่ยผมแตก มันอยู่ตรงโคนหินโคนหินโคนหินฝั่งนี้โคนหินฝั่งนี้
เอาพี่ ขับบ้าน ขับบ้านเลยครับขับบ้านเลยครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เมื่อกี้มันก็เจ็บเหมือนกันแต่ผมเสือกแตกก่อน
มาแล้วมาแล้ว ซ้ายก็มีขวาก็มี อ่ะพี่ลอยแล้วเนี่ยตัวเนี่ย นี่บ้านแดงหน้าเราเลยพี่ใจเย็นๆก่อน
โอเคโอเคครับปั๊มเลือดก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยหน้าต่างอยู่ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง ตรงหน้าต่างนะ
ไปเรียบร้อย
ผมน็อกอีกแล้วอะไรวะ ผมเห็นมันแล้วแต่ผมหนีไม่ทัน
ตัวเมื่อกี้อาพี่ลอยเหมือนกันอ่ะ
อืม ปะ อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่เอา ครับครับ โอ้นี้ก็มีสไนเหมือนกัน
ใส่ไม่ได้วะใส่คูณแปดไม่ได้วะ
สไนใช้ก็แปลได้ครับพี่
อ๋อของผมไม่ใช่สไนไงสไนไม่มี ช่างมัน
เอ้ย เนี่ยสไนมีครับอยู่นี่เนี่ยคาพี่เนี่ย
โอ้ ให้ผมเล่นสไนเหรอ
จบอ่ะ
เนี่ยแหละผมว่ากลนั่นแหละผมสไนไม่ค่อยเทพกลยังไม่เทพเลย
ครับครับ
ยังไม่รู้ว่าจะรอดไหม
นั่นน่ะ
อยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอ
มีผมไปไม่ใครอ่ะมีรถขึ้นไปเมื่อกี้อะ นั่นอยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนอ่ะ
Watch out!
snipe เมื่อกี้อยู่ไหนพี่ snipe เมื่อกี้อ่ะ
อยู
พี่ได้ถือมาไหม
่ ไม่ได้ถือไม่ได้ถือไม่ได้ถือ
โอ้โหมี snipe ยิงมันดีเลยเนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันเห็นเราละเห็นเราละ มันยิง snipe เหมือนกันมันเห็นละ มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันน่าจะวิ่งมาทางเดียวกับเรานะ ขับรถมาด้วย
ไม่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมาแล้ว เอออยู่มุมบ้านพี่อยู่มุมบ้านอ่ะ
บ้านหลังนี้ใช่ปะ
บ้านข้างหน้าเรานั่นแหละ เฮ้ยมันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้ว มันจะน็อกแล้วพี่มันจะน็อกแล้ว ขับไปเลยกำลังปั๊มยาอยู่ โอเคเรียบร้อยพี่สวย มีรถมาพี่ โอ้โห
ทันไหมนี่
มาแล้วรถคันนั้นมาแล้ว
นู่นสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง สายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่ง สองเลยนี่หว่า เฮ้ยมันเหลืออีกสองตัวเองนะเนี่ย
สองคนเหลือสองคน
ใช่
ถ้าได้กินไก่ในแชมป์เลยพี่
อืม สองตัวเอง
วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็มันยิงฟรี
<laughs>
โอ้โห ว่าแล้ว
สไนเหรอ น็อกเหรอน่ะ
snipe พี่เจอ snipe อ่ะ
น็อกเหรอ
ผมน็อกแล้วพี่น็อกแล้ว
เอ้าเฮ
น็อกแล้วผม้น็อกแล้ว
ย
อ้าว บอกแล้วมันยิง snipe
โอ้โหมันอยู่บนภูเขาเลยอะ
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง
มันอยู่บนเอ้ยอยู่บนบ้านเลยมันอยู่บนบ้านเลย